ค่ะ ไปได้เลยค่ะ
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรา GAMMA ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะจัดงานแถลงข่าววันแรกเลย ก็ถือว่าเปิดตัวค่ายไปด้วย แล้วก็เปิดตัววงแรกของค่ายไปด้วย อันนี้น้องๆ GAMMA ก็ขอให้ฝากน้องๆ GAMMA ไว้ในอ้อมอกของทุกคนอีกทีนะคะ ก็วันนี้ 6.6 ด้วยกันเราปล่อย MV บ่าย 4 โมงวันนี้ในช่องทางทุกช่องทาง streaming platform ก็ไปฝากติดตามกันด้วยจน Turn it into Gold นะคะ แต่ก็ไม่เพียงแค่นี้วันนี้ก็มี exclusive นิดๆหน่อยๆ ที่เรามี sharing เข้าไปในตัว press conference ก็เดี๋ยวเดือนหน้าปล่อยวันที่แล้ว วันที่ 17.7 เนาะเดี๋ยวเราจะไปฟัง MV เต็มตัวกันอีกทีหนึ่งชื่อเพลง Summer Break ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีน้องๆ อยากฝากผลงานอะไรไหมเอ่ย
ก็
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะแล้วก็ความเป็นมาของ GAMMA ค่ะเป็นยังไงบ้างคะถึงได้คอนเซปต์นี้ออกมาค่ะ
โอ้ยถ้าให้ชั่วโมงก็เล่าแต่ให้ 30 วิก็ได้ค่ะจริงๆ ชื่อ GAMMA มาจากพลังจากพยายามคุยกับน้องๆ ทาง art ว่าเราอยากได้คอนเซปต์ที่แข็งแรง ก็เลยมาเป็นรังสี GAMMA แต่พอตอนพูดถึงรังสี GAMMA มันก็อาจจะดูน่ากลัวเกินเนาะเวลาแบบคนเขา relate กับคำว่า GAMMA ก็เลยไป research เพิ่มเติมได้มาเป็นการบ่มสีอัญมณี เป็นการเร่งกระบวนการแบบเพิ่มสีทำให้สีชัดเจนเงี้ยค่ะ ตัวน้องๆเองก็เปรียบดังอัญมณีที่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวที่เราเอามาเล่นการคอนเซ็ปต์ที่เอามาเล่นเนี่ยก็จะเป็นสีสันหลากหลาย มีสีแดง สีม่วง สีเขียว สีฟ้าและสีชมพูด้วยกัน ก็ต่างน้องๆก็มีการดึงเหมือนเราดึง persona เขาออกมา แล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนความเป็นตัวตนของเขาเลย ก็สิ่งที่ทุกคนได้เห็นวันนี้ก็คือเป็นตัวตนของเขาคูณ 10 ไปเลยค่ะ <laughs> ใช่ ก็อันนี้ก็คือได้เป็นคอนเซปต์ GAMMA เป็นพลังงานอันถี่และแรงที่สุดเลย แล้วก็ในรูปแบบของอัญมณีก็ขอให้ทุกคนอยากที่จะให้ทุกคนชอบคอนเซปต์นี้ที่ทางทีมแล้วก็ persona คิดกันมาได้เป็นประกอบเป็น GAMMA ด้วยกัน เนาะ
ค่ะขอถามน้องๆบ้างว่ากว่าจะได้เดบิวต์ค่ะผ่านอะไรกันมาบ้างคะ
<laughs> เราทุกอย่างภายใน
อ่ะ <laughs> ก็จริงๆ อย่างแรกมันก็ผ่านมาด้วยกันบนการออดิชั่นใช่ไหมคะแต่ละคนก็จะมีวิธีการแบบออดิชั่นผ่านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างพี่จีนก็จะเป็นในด้านของ casting เรียกว่า casting เพราะว่าเป็น member คนสุดท้ายอีกทีค่ะ แล้วก็กระบวนการกว่าจะได้มาเป็น GAMMA บางคนใช้เวลา 2 ปี บางคนอยู่ในค่ายมา 1 ปีอะไรอย่างเงี้ยมีการ training ทุกๆ เดือนอย่างที่ ปิงปองได้เคยพูดไปเมื่อตอนสัมภาษณ์เมื่อกี้ว่าแบบแต่ละปีแต่ละเดือนก็จะมีโจทย์ของมันมีการ evaluation แล้วก็ คัดว่าเราจะใครจะได้เป็น GAMMA มีการแบบเปลี่ยนสมาชิกมากมายจนได้มาเป็น 5 คนสุดท้ายค่ะ
ใช่ ก็เป็นการทุ่มแรงเนาะด้วยการมาปีครึ่งกันเต็มๆเลยเจอปิงปองครั้งแรกในตอนอายุ 15 จนวันนี้น้องอายุ 17 แล้วก็ เป็นอะไรที่ถ้าเหมือนเป็นแม่คนนึงเนาะก็ดีใจที่ได้เจอน้องๆเติบโตกันมาถึงวันนี้เงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อย่างในซิงเกิลแรกบ่งบอกความเป็น character ของน้องๆแต่ละคนยังไงผ่านบทเพลงบ้างคะ
อันนี้อยากมีสกายอยากเล่าไหม
อ่า
ก็ อย่างที่หนูได้อาจจะได้เล่าไปเมื่อกี้นะคะ ก็เพลง Turn It into Gold ค่ะเล่าถึงเรื่องราวการเติบโต แล้วก็การเดินทางตามความฝันของกลุ่มเด็กผู้หญิง 5 คนใช่ค่ะ ก็พวกเราก็เป็นตัวแทนของคนที่กำลังมีความฝัน แล้วก็อาจจะเจอกับอุปสรรคต่างๆ อาจจะเจอกับคำดูถูกคำที่เจอแล้วอาจจะเจ็บทำร้ายจิตใจค่ะ แต่ก็เพลงนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวแทนที่จะส่งต่อพลังบวกว่าโอเคเราเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ทุกอย่างที่ไม่ว่าเราอยากจะทำอะไรอะค่ะ เราจะสามารถประสบความสำเร็จได้
ใช่ค่ะ เป็นเพลงพลังบวก พลังบวก พลังเต้น
ใช่
พลังเต้น พลังสับ มี dance break ที่โหมิลาเต้นเมื่อกี้นี้แบบ อือหือ ใช่ใช่ Are you ready เนาะ
แล้วก็ในเพลงอะค่ะ เราจะเห็นได้ว่าแต่ละคนจะมีเทพเป็นของตัวเองเนาะ อย่างจีนก็จะเป็นน้ำกริฟฟินก็จะเป็นไฟ แล้วก็วิลล่าจะเป็น Earth ค่ะ แล้วก็สกายเป็น Thunder ก็คือสายฟ้า ส่วนปิงปองก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ก็ในเพลงนี้ก็จะมีการสื่อถึง character ของพวกเราแต่ละคนด้วย อย่างเช่นความร้อนแรงนะคะ สังเกตได้จากสีผมนะคะ ก็จะเป็นไฟอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่
ในตัว MV ที่จะปล่อยเย็นนี้มีแบบอะไรเซอร์ไพรส์ใน MV ไหมคะ
มีใครอยากเล่าถึง MV ไหม
แย้มแย้ม
อยากเล่าถึง MV
Costume เราได้ถ่ายไปหลายชุดเลยค่ะ แล้วก็คอนเซปต์ของ costume ก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากๆ ใช่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามชมใน MV
เห็น MV อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ อยากทราบทุนสร้างสักเล็กน้อย
อยากทราบ
ทุนสร้าง
2บวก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 
เจ็ด
นับเอา
ประมาณนั้น
จะปล่อยเพลงแล้วกดดันไหมคะ สาว
โอ้สำหรับหนูสำหรับพวกเราก็ค่อนข้างมากๆเพราะว่าเราฟังเพลงครั้งแรกแล้วก็รู้สึกชอบแต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่ได้ฟังเขาจะรู้สึกเหมือนพวกเราไหมแต่เราก็พยายามที่จะสื่อออกไปให้ได้ดีที่สุดตามที่พวกเราอยากให้มันออกมาเป็นแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบทุกคนตื่นเต้นมากๆค่ะด้วยความที่พวกเราก็ยังเป็นมือใหม่อะค่ะ แล้วก็ยังเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา พวกเราก็พยายามที่จะลงแรงเต็มที่ใช้ความพยายามเต็มที่ให้ MV นี้แล้วก็เพลงนี้ออกมาดีก็ถามว่ากดดันไหมก็กดดันค่ะ แต่ว่าพวกเราก็เชื่อว่าความทุ่มเทของพวกเรานะคะแล้วก็ทางค่ายโพสนาก็หวังว่าจะส่งสื่อไปถึงคนดูทุกคนได้ค่ะ
อย่างเพลงแรกก็ปล่อยแล้วเย็นนี้ แล้วเพลงที่สองจะมีการปล่อย MV คาดหวังยังไงบ้างคะ
โอ้คาดหวังยังไงบ้างหรอปิงปองมีความคาดหวังไหม
มี
ก็เพลงที่สองนะคะซิงเกิล Summer Break ของพวกเราเป็นเพลงที่ เราออกแนวฟังสบายๆ ง่ายๆ ซึ่งคิดว่าคนน่าจะเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ฟังในชีวิตประจำวันกันเยอะค่ะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเย็นนี้นะคะ
จริงๆ <laughs> Summer Break จะปล่อยในเดือนหน้า
ใช่แต่ว่าวันนี้ก็ฟังได้ในทุก streaming platform แล้วก็ไปฟังกันก่อน รอดูตัว MV เต็มที่ไปทำกันมา ใช่ ก็ตัดเสร็จแล้วอยากปล่อยไม่ไหวแล้ว แต่ว่าวันนี้ขอให้เป็นวัน Turn it into Gold แล้วก็ขอให้เพลงนี้ไปเต้นสับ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 กันก่อน ใช่ เต้นเหนื่อยแล้วก็เดี๋ยวไปฟังอะไรสบายๆกัน ใช่
อย่างเพลงแรกก็แบบเมื่อกี้ลายเต้นแบบเลิศมากเลยเพลงที่สองจะความตรงความเต้นอะไรเราจะใส่เต็มอีกหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามค่ะ ถ้าอย่างที่ได้เห็นโชว์เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีการผสมผสานแบบท่าเต้นที่มีการใช้ footwork ค่อนข้างเยอะก็จะให้โชว์ dynamic ระหว่างตัวเพลง แล้วก็ตัว choreography ด้วยกันเอง ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะ relatable เวลาได้ฟัง lyrics หรือฟังเนื้อเพลง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงาน Summer Break เหมือนกัน แล้วก็ Turn into Gold ด้วย
เห็นวันแค่วันเปิดตัวก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากแล้ว สาวๆเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจ <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าคือรู้สึกว่าเวลาซ้อมในห้องกับเวลามาแสดงที่มีคนดูอยู่ด้วยมันต่างกันมากๆค่ะแบบพอเราได้สบตากับคนดูหรือว่าได้ยินเสียงเชียร์แล้วเห็นคนอยู่เต็มฮอลล์คือมันรู้สึกแบบได้รับพลังเยอะมากๆค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้ตอนที่โชว์เพลง Summer Break เสร็จแบบว่าน้ำตาคลอเพราะรู้สึกมันเป็นวันที่พวกเราแบบรอคอยมานานมาก
อย่างนี้ต้องเตรียมตั้งชื่อด้อมไหม
ว้า
ความจริงก็มีคิดไปบ้างแล้ว
มีแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าประกาศชื่อด้อมออกมาด้วย MV ขนาดนี้ด้วยจิตการขนาดนี้อาจจะต้องมีแอนิเมชันเล็กๆ ให้ตอนประกาศชื่อ ก็เลยขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวขอไปดูแบบแอนิเมชันพร้อมกับชื่อด้อมออกมาพร้อมกัน เออใช่
พอสาวๆเดบิวต์กันอย่างนี้แล้ว แต่ละคนมีวิธีตกคนเข้าด้อมยังไงบ้างคะ
ไหนขอท่าไหมขอท่าหนึ่งท่าขอท่าหนึ่งท่าตกคนเข้าด้อมยังไงเริ่มจากน้องปิงปองก่อนนะขอท่าหนึ่งท่าค่ะหนึ่งสองคนต่อไปหนึ่งสองว้าวแซ่บมาก
คนที่สองก็ขนาดนี้แล้ว
ใหญ่เลยเท่าไหนเนี่ย
ใหญ่ค่ะ main dance ไป let's go เออปวดหัว ขออนุญาตข้ามประธานค่ะใช่อ่ะหนึ่งสองไอ้กูโซแซ่บอ่ะคนสุดท้ายต้องทิ้งความลึกลับไว้นะ
ความลึกลับ
อ่ะ
หันหลังแล้วนะ
อ่ะพร้อมนะหนึ่งสองเอาใหม่อ่ะเถอะหนึ่งสองสาม แซ่บสมเป็น amethyst เหลือเกิน
ขอคนสุดท้ายค่ะขอคนสุดท้ายเมนหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย
เมนหนึ่งค่ะเมนหนึ่ง
ไม่มีเป็นคุณหนึ่ง
เมนหนึ่ง
ใช่ค่ะขอ center
หนึ่งสอง
สองคนเข้าด้อมก็ต้องเอาใจแลกใจเนาะ เอาไปค่ะ
รับท่านประธานนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากเพลงที่จะปล่อยเย็นนี้ค่ะ
ขอบ อ่ะให้กริฟฟินฝาก
ก็เพลง Turn It Into Gold ของพวกเรานะคะ ทั้ง Digital Track แล้วก็ทั้ง Music Video ด้วยก็จะปล่อยวันนี้ตอน 4 โมงเย็นนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง Persona Entertainment แล้วก็สามารถติดตามพวกเราทุกคนได้ทาง GAMMA ทุกช่องทางด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว insert นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
เสิร์ฟมองกล้องกลางได้เลยนะคะ
Turn it into gold.
เรามีท่าอะไรให้เขาไหม
มีท่าอะไรไหม
อินเสิร์ตมองกล้องกลางได้เลยนะคะ
อ๋อนี่ไงเธอก็อันนี้
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ไงตึ๊ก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 
อ่า
I'm sorry.
ตึ๊ก